ครสั้น FC เรื่อง แม่ลำเอียงรักซินนี่มากกว่าพี่ซัน พี่ซัน เราไป บอกแม่กันไหมว่าจะเล่นสไลเดอร์อันนั้น
ขอแม่สิ
แม่อยู่ร้านอาหาร ไป เอาห่วงยางมาเลยพี่
ห่วงยางสีเหมือนกันนะแต่น้องได้เป็นคนแรกเลยอะ
บอกแม่สิพี่ซัน ไปบอกแม่ว่าจะเล่นอันนั้นได้ไหมเนี่ยสไลเดอร์สูงๆอะ
ได้สิเดี๋ยวหนูกับพี่จะไปเดี๋ยวพี่กับซินก็ไปบอกให้ แม่อยู่ร้านอาหารหรือเปล่า
แม่อยู่ร้านอาหารหรือเปล่า สงสัยแม่กิน ผัดกะเพราของโปรดของหนูเลยพี่ ใช่ไหมพี่
พี่ว่านะแม่ทำไก่ทอดให้พี่กินแน่นอนใช่ไหมซิน
นั่นไงร้านอาหารที่แม่อยู่ใช่ไหมพี่ ขอแม่เล่นสไลเดอร์อันนั้นไหมสูงๆอะแม่จะอนุญาตให้เราสองคนเล่นไหมอะ
แม่อยู่ร้านอาหารหรือเปล่าไปขอแม่สิน้อง
ก็ดีนะไปขอแม่เล่นดีกว่า
ตรงนั้นเหรอน้อง
แม่อยู่ร้านอาหารนะที่เป็นร้านเค้กอะร้านที่มันใกล้ๆสไลเดอร์อะ งั้นก็ไปเถอะ อยู่ตรงนี้นี่นา อุ๊ย แม่ผมแม่อยู่ร้านนี้ใช่ไหมเนี่ย
พี่ว่าใช่นะ
ขอแม่เล่นสไลเดอร์สิ หนูจะเล่นอันสูงๆอะแต่แม่จะให้หนูเล่นไหมนะ
รีบไปขอแม่เร็วๆสิเดี๋ยวพี่ก็อยากเล่นอันสูงๆด้วยอ่ะแม่จะตามใจเราไหม
แม่คงตามใจซินนี่แหละไม่คงตามใจพี่หรอก <laughs>
เอาเถอะนาไปบอกแม่เร็วๆเอาเถอะนาไปบอกแม่เร็วๆจะได้กินบอกแม่ได้ว่าหิวไก่ทอดด้วย น้องก็จะกินอะไรก็บอกพี่โอเคไหม
อุ๊ยตก
ไปบอกแม่เร็วๆเดี๋ยว พี่ให้กิน ไก่ทอด KFC ที่แม่ซื้อมาให้กินน่ะ
นั่นไงแม่อยู่ร้านอาหาร ไปขอแม่ดีกว่า แม่คะ แม่แม่คะ หนูอยากเล่นสไลเดอร์อันสูงๆได้ไหมคะ
แม่ซันอยากเล่นด้วย ถ้างั้นเอาให้น้องเล่นก็พอส่วนพี่ซันน่ะ เล่นอันต่ำก็พอแล้ว แม่รักลูกไม่เท่ากัน รัก พี่มาก รักน้องมากกว่า
พี่ซันเล่นอันนี้ก็พอนะ เพราะว่า แล้วพี่ซันไปเล่นอ่างน้ำนะ หนูจะเล่นแค่สไลเดอร์ก่อน แม่ไม่ให้พี่เล่นแน่นอน โอเคไหมนี่ของพี่นะ หนูอยากเล่นกับพี่ด้วย
แต่พี่อยากเล่นด้วยอะแต่หนูไม่ให้พี่เล่นแน่นอน
พี่ซันหนูไปเล่นก่อนนะ สไลเดอร์อะ ไปเล่นก่อนดีกว่า สูงก็สูงเตี้ยก็สูงก็เล่นได้ต่ำก็เล่นได้แม่ตามใจหนูหมด
ถ้าแม่ เราต้องขอแม่แล้วนะถึงจะได้เล่นสไลเดอร์ อันที่น้องซันอันที่ซินเล่นน่ะ สนุกมากเลย
อันนี้ใช่ไหมเนี่ยสไลเดอร์แบบสูงๆจะได้ของ อันนี้แหละชอบมากเลย อันก็ยาวมากด้วย แถมยังยาวอีก สนุกด้วย สไลเดอร์ rainbow แน่นอนเลย เสียวมากด้วย สนุกด้วย แถม เสียวแล้วยังสนุกอีก <laughs> อุ้ยนี่สีสไลเดอร์สีน้ำเนี่ย อุ้ยเล่นสน้ำก็สนุกมากเลย นั่นก็เล่นอันนี้ก็แล้วกันแม่คงตามใจฉัน เจอกันใหม่คลิปหน้าค่ะ บ๊ายบาย
You can try to smooth me.